ประชาชนติดเชื้อกันมากขึ้นนะจ๊ะ ประชาชนกำลังจะอดตายนะจ๊ะ ประชาชนติดเชื้อตายกันทุกวันนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงดิ ประชาชนตกงานขาดรายได้ แบบนี้เราคงต้องเพิ่มอาชีพให้กับประชาชนหรอ เพิ่มโครงการแจกเงิน ประชาชนเป็นหนี้สินกันมากขึ้น แบบนี้เราคงต้องแก้ด้วยการเพิ่มทางแก้หนี้ให้กับประชาชนหรอ เพิ่มโรงรับจำนำ อเมริกาเขาฉีดวัคซีนกันเร็ว ก็เพราะว่าเขาฉีดกันแบบส่งๆนั่นแหละ เป็นถึงผู้นำแต่ไม่ศึกษาข้อมูลก่อนออกมาพูดเนี่ยนะ
ดูปากผมนะครับ คุย
สสที่ฉีกกระดาษในสภาทำตัวไม่เหมาะสม ถ้าอยากจะฉีกก็ไปฉีกที่อื่นนู่น ไอ้พวกที่ฉีกนี่เลวจริงๆเนาะ หมายถึงพวกฉีกกระดาษในสภาเหรอ หมายถึงพวกฉีกรัฐธรรมนูญ ท่านจะติอะไรผมในที่ประชุม ก็จัดมาเต็มที่เลย ที่ให้ติได้ เพราะว่าคุณเป็นผู้นำที่กล้ารับความจริงอะเหรอ เพราะว่าผมจะไม่เข้าประชุมไปฟังหรอก
คุย
ถึงจะมาช้า แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็มาประชุมที่ยังมาได้ เพราะว่าคุณก็ยังเป็นผู้นำที่มีสปิริตในการทำงาน เปล่าอะ เพราะสสขู่นับองค์ประชุมต่างหากล่ะ
คุย
ที่บอกว่าผมมีเซลล์สมองแค่ 84,000 เซลล์ ตอนนั้นผมพูดตัวเลขผิด มันจะผิดได้ยังไง ก็มึงมีแค่นั้นจริงๆ เรามีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเกี่ยวกับวัคซีนที่กำลังสั่งมา ขอฟังข่าวดีก่อน เราสั่งวัคซีนจอห์นสันมา 25 ล้านโดส แล้วข่าวร้ายล่ะ เราพูดตัวเลขผิด ความจริงสั่งมาแค่ 5 ล้านโดส ไม่เป็นไร ผิดเป็นครู ครูตวย อำนาจมันอยู่ไม่นานหรอก หลายคนต้องการอำนาจ แต่ผมไม่ต้องการ พูดแบบนี้แสดงว่าอยากลาออก ไม่ออกอะ
ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ที่บอกว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยใน 7 ปี ผมก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ไปพิจารณาเพื่อแก้ไขหรอ เก็บไปน้อยใจ
ทำไปเพื่อ
เราจะเปิดประเทศกันในอีก 120 วัน ทุกคนพร้อมรับหรือยัง รับวัคซีนคุณภาพดีหรอ พร้อมรับความเสี่ยงร่วมกัน
ชิบหายหมดแล้ว
สสยังดีนะมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง ไอ้พวกที่ชอบพูดข้างนอก ระวังตัวไว้แล้วกัน ครูเก่งแบบนี้เหมือนมากเลยนะครับ เหมือนผู้นำประเทศหรอ เหมือนหมา รู้สึกยังไงที่ประชาชนด่าขนาดนี้ ผมไม่โกรธหรอก เพราะผมทำงานด้วยใจนะจ๊ะ
คนจะตายหาอย่างนะจ๊ะไอ้ส้นตีน